อ่าเรื่องวิอ่าเรื่องวิสวัสนะในขณะละหมาด เนาะเกิดการวิสวัสในละหมาด เช่นอ่านฟาติฮะห์แล้ว แต่มาสงสัยในรอกะอัตถัดไป ควรทำอย่างไร อ่านี่
ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่งานศาสนาออนไลน์ได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย นายฮาสัน หมานละโต๊ะ เลขบัญชี ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด เก้า แปด สาม ศูนย์
ในเรื่องที่เราเกิดวิสวัสในละหมาดนะตัวอย่างที่พี่น้องถามมาก็คือเช่นอ่านฟาติฮะห์แล้วแต่มาสงสัยในรอกะอัตถัดไปเนี่ย รอกะอัตที่หนึ่งนะเราก็อ่านฟาติฮะห์แล้วพี่น้องว่า แต่พอมารอกะอัตที่สองนี่มาสงสัยว่าอี รอกะอัตแรกนี่ฉันอ่านฟาติฮะห์แล้วหรือไม่ อ่านี่ แสดงว่ารอกะอัตแรกนั้นพี่น้องเราก็ลืมไปเสียแล้ว นะ อ่าคันนึกไม่ออกบอกไม่ได้ เนาะมาสงสัยในรอกะอัตที่สองเด้ ว่าอีรอกะอัตแรกนี่ฉันอ่านฟาติฮะห์ไปแล้วไหม อืม อันนี้คือคำถามของ พี่น้องทางบ้าน นั่นคำตอบในเรื่องนี้พี่น้องก่อนอื่นเนี่ยนะเราต้องเข้าใจก่อนว่า วิสวัสกับชักเนี่ย มันมีความแตกต่างกัน มันไม่เหมือนกันพี่น้อง นั่นคือแตกต่างกันอย่างไรล่ะวิสวัสนี้ก็คือมันเป็นโรคชนิดหนึ่ง นะซึ่งมาจากอิบลิสชัยฏอนที่ก่อกวนในจิตใจของเรา นะซึ่งเป็นบาลอบททดสอบหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงทดสอบ อ่ากับพวกเราให้เกิดโรควิสวัสเนี่ย ซึ่งพี่น้องจะ พูดในเชิงตาซามุฮ์ก็จะเอามารวมแบบภาษาชาวบ้านเราเชิงใช้ เลยทำให้เข้าใจว่าวิสวัสกับชักนี่น่าจะเหมือนกันพี่น้อง นะจริงๆแล้วไม่เหมือนพี่น้อง นะวิสวัสนี่ก็คือนะพี่น้องก็เห็นภาพได้เลยแหละถ้าคนเกิดวิสวัสในเรื่องอาบน้ำมายังนี่ นะล้างหน้าเหลวล้างหน้าลาวนะเนียดติดแล้วไม่เนียดไม่ติดที่อ่านี่ภาษาวิสวัส เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าวิสวัสนี่ ชะเราะไม่ไม่ให้เราอิห์ติยาตเลยพี่น้อง ไม่ต้องรออีไม่ต้องไปคำนึงไม่ความว่าตัดไฟตั้งแต่ต้นลมเลย ฟันธงไปเลยอ่าบ้องทุ่มตัดทิ้งไปเลย อ่าเช่นถ้าเกิดวิสวัสนี่ พอยืนขึ้นมาในโรงอัตติสองนี่ถ้าคนเป็นโรควิสวัสนี่พี่น้องโรคนี้ ก็ให้พี่น้องมั่นใจไปเลยว่ารอกะอัตที่หนึ่งชั้นอ่านฟาติฮะห์ไปแล้ว อ่าไม่ต้องไปถอยหน้าถอยหลังเลยพี่น้องอ่าคือบองถุมไปเลย แต่ถ้าหากเป็นการชักเนี่ย อ่าถ้าหากเป็นการชักเนี่ย ถ้าเป็นการชักนี่ก็คือปกติคนคนนี้ไม่ได้เป็นโรควิสวัสพี่น้องนะ เนี่ยคนเราปกตินี่แหละ แต่พอโรคอาติสองยืนขึ้นมาเนี่ย นะการนึกสงสัยขึ้นว่าอีในโรคอาทิหนึ่งที่ผ่านมานี่ ฉันอ่านฟาติยะห์แล้วหรือไม่ อ่านะอ่านฟาติยะห์แล้วหรือไม่ ดังนั้นการชัก เกี่ยวกับเรื่องการอ่านฟาติฮะห์นี่พี่น้องนาอุลามะฟุกฮะได้อธิบายเอาไว้ถึง อ่า สองกรณี ซึ่งผมอธิบายปนี้ก็ได้ว่าการชักนี่ ในการละหมาดของเรานี่มันมีอยู่สองประเภทอ่าสองรูปแบบพี่น้อง ชักนี่ถ้าแบ่งกว้างๆการสงสัยในขณะละหมาดนี่มันมีอยู่สองรูปแบบด้วยกัน นะ หนึ่งก็คือการชักสงสัยเกี่ยวกับสีพะคุณลักษณะของรุงกุลนั้นๆรุงกุลมายังต่างๆไม่ว่าจะเป็น การอ่านฟาติฮะห์การรองกอการเอียทีดานการสู้หยุดก็แล้วแต่พี่น้อง ถ้าว่าเราชักสงสัยเกี่ยวกับสีพะเกี่ยวกับคุณลักษณะของรุงกุลนั้นๆเช่นฟาติฮะห์ที่พี่น้องชักเนี่ย ถ้าในฟาติฮะห์ที่พี่น้องเกิดชักอยู่นี่คือไปชักไปสงสัยเกี่ยวกับว่า ผู้รบอักษร ของฟาติฮะห์ที่เราอ่านนั้นครบถ้วนหรือไม่ อายะห์ฟาติฮะห์ที่เราอ่านครบถ้วนหรือไม่ นะนี่ลักษณะการชักสงสัยปันนี้พี่น้องก็เรียกว่าชักสงสัยในสีพะคุณลักษณะ ของรุงกุลนั้นๆนะ ดังนั้นถ้าชักเกี่ยวกับ คุณลักษณะสีพัดของรุงกุลนั้นๆนั้นพี่น้องมีการแยกแยะอธิบายถึงสองกรณี นะอธิบายถึงสองกรณีกรณีที่หนึ่ง ถ้าเราชักสงสัยก่อนที่จะเสร็จสิ้นจากการอ่านฟาติฮะห์ นะเช่นอ่านฟาติฮะห์ยังไม่เสร็จที่พี่น้องอียากะนะบุดูวะอียากะนัสตาอีน เกิดชักสงสัยว่าอีเลกะดีอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนนั้น ฉันอ่านตัว ตัวตัว อ่าตัวดัลเหลี่ยมไหมวะอ่า หรือว่าอายะห์ครบไหมวะที่ฉันอ่านเลยกะดี ยังไม่เสร็จสิ้นฟาติฮะห์ที่พี่น้อง ลักษณะเช่นนี้วาญิบเราต้องหวนกลับลบไปอ่านฟาติฮะห์ไหม หวนกลับลบไปอ่านบิสมิลลาห์อ่านฟาติฮะห์ไหมพี่น้อง อ่านี่ถ้าหากว่าการชักการสงสัยนั้นนั้น กบลัตตามามนะก่อนที่จะเสร็จสิ้นจากการอ่านฟาติฮะห์หรือก่อนที่จะเสร็จสิ้นรุงกุลนั้น หนึ่ง สองพี่น้อง หากเราชักสงสัยเกี่ยวกับสิฟัตคุณลักษณะของฟาติฮะห์นี่หลังจากอ่านฟาติฮะห์เสร็จแล้ว นะ หลังจากอ่านฟาติฮะห์เสร็จแล้ว นะไปถึงไหนแล้วพี่น้องวะลัดดอลีนอามีนเรียบร้อยแล้ว อีเลกดีอันฮัมตรงนั้นจานอ่านครบไม้ฮุรุฟมัน นะแล้วอัลรอฮ์มานิรรอฮีมเนี่ยวรรคนั้นจานอ่านเลยไหม การชักในลักษณะคุณลักษณะสีพะของรุงกุลหรือของฟาติฮะห์ในตัวอย่างนี่พี่น้องแต่ว่าเราชักสงสัย หลังจากที่อ่านฟาติฮะห์เสร็จแล้ว นะถ้าในกรณีดังกล่าวพันนี้พี่น้อง การชักสงสัยดังกล่าวไม่ให้โทษใดๆทั้งสิ้นนะไม่ต้องหวนลบไปอ่านฟาติฮะห์ไหมเลย นะนี่คือในกรณีที่หนึ่งรูปแบบที่หนึ่งเขาเรียกว่าชักสงสัยเกี่ยวกับสีพะ นะคุณลักษณะ ของรุงกุลนั้นๆซึ่งมีข้ออธิบายตัฟซีลอยู่สองกรณี หนึ่งชักสงสัยก่อนที่จะเสร็จสิ้นการอ่านฟาติฮะห์ก่อนที่จะเสร็จสิ้นรุงกุลนั้นๆไอ้นี้ ต้องวนกลับไปอ่านใหม่ สองการชักสงสัยหลังจากที่เสร็จรุงกุลนั้นแล้วหลังจากอ่านฟาติฮะห์เสร็จแล้วไอ้นี้ไม่ต้องวนกลับไปอ่านใหม่ อ่าโนนี่คือประเภทที่หนึ่ง เอ้าประเภทที่สองพี่น้อง ประเภทที่สองนี่การชักสงสัยเกี่ยวกับอัสลิรุกนี่ อาศัยเดิมของรุงกุล อาศัยเดิมของรุงกุลนั้นๆ โคนหรือฐานของรุงกุลนั้นๆคือเช่นเรื่องฟาติฮะห์นี่พี่น้อง นะเราไปชักว่าอีอ่านฟาติฮะห์แล้วหรือไม่ อ่านี่ อ่าเนี่ยเหมือนที่พี่น้องชักสงสัยที่ว่านี้ นะพอลุกขึ้นยืนในรอกอัตตีสองอีและรอกอัตเรกนี่ ฉันอ่านฟาติฮะห์แล้วหรือไม่ อ่านะ เนี่ยเขาเรียกว่าไปชักสงสัยว่าอ่านแล้วหรือไม่อ่านนี่ อันนี้เขาเรียกเป็นการชักสงสัยฟีอัสลิรุกนี่ อ่าเกี่ยวกับโคนเกี่ยวกับอาศัยเดิมของรุงกุลนั้นๆถ้ากรณีพันนี้พี่น้องอ่าว่ายิบจำเป็นเราจะต้องอ่านฟาติฮะห์ไหม แต่ขณะเดียวกันเราอยู่ในรอกอัตที่สองนี่พี่น้องแสดงว่าเราอ่านฟาติฮะห์ไหม อ่าก็แสดงว่ารอกอัตที่สองของเราเนี่ย ก็ย่นลบกลายไปเป็นรอกอัตที่หนึ่ง เนาะแสดงว่ารอกอัตที่หนึ่งนั้นพี่น้อง เราทำแล้วก็จริงแต่ถือว่าลาโกนะถือว่าซีโยนะถือว่า อ่าไม่นับนะถือว่าเฝ้า นะแต่การละหมาดนี้ไม่ตายไม่บาตายไม่เสียแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นรอกอัตที่สองที่เราทำนะไปเทนรอกอัตที่หนึ่งรอกอัตที่สามทัดขึ้นมาเทนรอกอัตที่สองรอกอัตที่สี่ทัดขึ้นมาเทนรอกอัตที่สาม นะเลยก็เพิ่มอีกหนึ่งรอกอัตนะเป็นรอกอัตที่สี่ นะซึ่งทั้งหมดนี้พี่น้องระบุกล่าวในหนังสืออีอานะตุตตอลิบีนนอเล่มที่หนึ่งนาที หนึ่งร้อยสี่สิบสาม บอกว่าวะลาอาซารอลิชักกินฟีตัรกีฮารฟินฟะอักซาร มินัลฟาติฮะตีเอาอายะติลฟะอักซารมินฮา ไม่ให้โทษอะไรพี่น้องการสงสัยในการละทิ้งฮุรุบหนึ่งฮุรุบใดหรือมากกว่าหนึ่งฮุรุบสองฮุรุบสามฮุรุบก็แล้วแต่ นะจากฟาติฮะห์หรืออายะอายะหนึ่ง หรือมากกว่าหนึ่งอายะ อ่าจากฟาติฮะห์ อ่าเนี่ยเขาเรียกชักในสีพัน ที่ชักนี่พี่น้องไม่ให้โทษอะไรที่ชักบะดาตามามิฮาอายิลฟาติฮะตีหลังจากอ่านฟาติฮะห์เสร็จแล้ว อ่านะพออ่านฟาติฮะห์เสร็จแล้ว เกิดสงสัยว่า ฮุรบอายะห์ในฟาติฮะห์ที่ผ่านมาชาติอ่านครบเลยไหมอันนี้ไม่ปลื้มพี่น้องนะลาอัซรนะลาอัซรไม่ให้โทษอะไร เหตุผลลิอันนัซซอฮิรอฮีนะอิซินอามุดียูฮาตามาตันนะเพราะว่า มองตามโซเหตุผิวพื้นภายนอกแล้วนี้การอ่านฟาติฮะห์ของเรานี่ถือว่าลุล่วงสำเร็จไปอย่างสมบูรณ์แล้ว แต่วัสตะนาฟาวูจูบันอิงชักกะฟีฮีกอบลาหูอายิตตามามเนี่ย แต่ต้องเริ่มอ่านฟาติฮะห์ไม่วาจิบเลยถ้าเราสงสัยในฮุรบหนึ่งฮุรบใดอักษรหนึ่งอักษรใดอายะห์หนึ่งอายะห์ใดของฟาติฮะห์นี้ กอบลาหูอายิตตามามีก่อนที่จะอ่านฟาติฮะห์เสร็จ อ่าอันนี้ต้อง หวนกลับลบไปอ่านไหมกามาเลาชักกะฮัลกอรออาฮาเอาลาเหมือนกันเลยมัสอะละห์นี้พี่นะ แต่หวนกลับไปอ่านไหมนี่เหมือนกับมัสอะละห์ที่เขาคนนั้นชักสงสัยว่าอ่านฟาติฮะห์แล้วหรือไม่ อ่านะ เพราะยึดถืออุลามะหาเหตุผลว่าลิอันนันอัสลาอาดามุกิโรอาติฮะ อ่าถ้าชักปนีก็มองตามอาศัยเดิมว่า ถือว่ายังไม่อ่านฟาติฮะห์ที่ อ่านี่พี่น้องไปเลยเพิ่มเติมได้ในหนังสือยานะเนาะเล่มที่หนึ่งนาทีหนึ่งร้อยสี่สิบสาม แต่ถ้าหากว่าเราชักสงสัย อ่านะ ว่าอ่านฟาติฮะห์แล้วหรือไม่แต่การชักนี้หลังจากที่ให้สลามไปแล้วล่ะพี่น้อง นะนี่พออัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์นะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ อ่านั่งนั่งนึกอีแล้วเราก็อ่านนันจานอ่านฟาติฮะห์แล้วไหม อ่าถ้าพันนี้ล่ะพี่น้อง ถ้าเกิดชักสงสัยพันนี้หลังจากให้อ่าให้สลามแล้วเสร็จละหมาดแล้วนี้ถือว่า ไม่ให้โทษแต่อย่างใด นะไม่พลือพี่น้องละหมาดนั้นถือว่าใช้ได้ นะถือว่าใช้ได้ นะ แต่นะพี่น้องอย่าไปชักเรื่องเนียดกับตักบีรตุลอิหรอมเนี่ยแต่ว่าอ่านี่ซ่องรุงกุลนี้นี่ นะเขายกเว้นพี่น้อง แต่ถ้าหากพี่น้องให้สลามเสร็จแล้วเกิดชักสงสัยว่าอีเหล็กดีชานมายังนี่เนียดแล้วไหม อ่าหรือว่าซองอีเหล็กดีที่มายังนี่ ตักบีรตุลอิหรอมแล้วไหม อ่านี่ ถ้าไปชักสงสัยเกี่ยวกับเรื่องเนียดและตักบีรตุลอิหรอมหลังจากให้สลามแล้วนี้ อ่าเนาะถือว่าไอ้นี้ ฟายุอัสซิรุอาลัลมุอ์ตามาดีนะถือว่าให้โทษพี่น้องตามโกนมุอ์ตามาให้โทษก็หมายความว่า ละหมาดดังกล่าวถือว่าใช้ไม่ได้อ่าต้องทำละหมาดไหม เนาะในอีอานะตุตตอลิบิลเล่มที่หนึ่งหน้านาทีสองร้อยแปด เนาะวัลลอฮุอาลัม นะสุดท้ายนี้พี่น้องนะก็ <coughs> ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่าน ที่ให้การสนับสนุน ถ้าหากว่าเราทั้งหลายให้การสนับสนุนเราทั้งหลายช่วยเหลือกัน นะแน่นอนนะในงานศาสนาก็เราจะดำเนินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและถาวร นะเพราะฉะนั้นเรือพี่น้องนะต้องวิ่งกับในน้ำต้องวิ่งในทะเลนะเพราะฉะนั้นเรือวิ่งบนนู้นก็เป็นไปไม่ได้ นะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งปลา นะเพราะฉะนั้นตั้งผมและก็ทีมงานทุกคน อยากจะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนโดยดีตลอดมา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะพี่น้องที่ให้การโอนเข้ามาหรือว่าช่วยเหลือในเพจของเราเป็นประจำในทุกๆทุกวัน ที่เข้าทางบัญชี อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน แล้วแต่กำลังความสามารถของพี่น้อง เราไม่ได้มีการกำหนดค่าเกณฑ์ตรงนั้นพี่น้อง อยู่แต่ความอยู่ที่ความอิคลาสนะอยู่ที่ความ บริสุทธิ์ใจนะของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญคุณงามความดีของพี่น้องทุกท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่ง จะได้รับ ฝากผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์ นะวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สนับสนุนโดย ผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย หมอยาคลินิกฝังเข็มครอบแก้วยาจีน รับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำซัมซัมแฟมิลี่ช็อปจำหน่ายสินค้าราคาโรงงาน โรงตีมีดบางแก้ว แปดหนึ่ง รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร ศูนย์ แปด หก สอง แปด เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก บริหารงานโดยช่างมะโสมยีธมัน คุณภาพเหนือราคาต้องมีดตรา แปดหนึ่ง เท่านั้น